ก็ตอนที่สาม บทที่สองเอ้ยไม่ใช่สิส่วนที่สอง ก็ใครที่ไม่ไปดูหรือไม่รู้จัก playlist อยู่ที่ไอขวาบนตั้งแต่ต้นคลิปขอบคุณครับ ปะไปดูกันดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ณห้องของพวกกรรมการวินัยเกเฮนาซึ่งอาโกะกำลังเขียนจดหมายสำนึกผิดอยู่ซึ่งตอนนี้เธอเขียนได้ถึงสองร้อยหน้า ซึ่งผมไม่ได้หยิบส่วนนี้มาเพราะผมจะมาให้ดูว่าอาโกะโดนทำโทษยังไงแต่อาโกะได้ถามฮินะว่าคนที่ชื่อโฮชิโนะจากอาบิดอสฮินะรู้จักหรือเปล่า ส่วนฮินะก็ตอบไปว่าเพิ่งเคยเจอตัวเป็นครั้งแรก ซึ่งอาโกะก็สงสัยว่าฮินะพูดคุยกับโฮชิโนะเหมือนรู้จักกันยังไงอย่างนั้น และฮินะก็ได้พูดว่าทาคานาชิโฮชิโนะ เป็นเด็ก elite ตัวจริงที่ได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะและเมื่อสองปีก่อนหน่วยข่าวกรองวิเคราะห์ไว้เลยว่าโฮชิโนะนี่แหละคือภัยคุกคามเงียบของเกเฮนา ซึ่งอาโกะก็ไม่ได้เชื่อเพราะนิสัยโฮชิโนะน่ะหลักๆก็คือขี้เกียจขี้เซามาช้ามาสาย มันดูเหมือนคนชิวๆที่ไม่ได้สนโลกอะไรสักอย่างเลย ฮินะได้บอกอาโกะว่าอย่าได้ตัดสินใจคนจากภายนอกซึ่งตอนนี้โฮชิโนะต่างจากเมื่อสองปีก่อนอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเมื่อสองปีก่อนโฮชิโนะมีนิสัยก้าวร้าวและชอบตีรันฟันแทงไปทั่วแถมยังหยาบกระด้างและฉลาดเป็นกฎและยังไม่พอฮินะยังได้บอกอีกว่าถ้าต้องสู้กับโฮชิโนะในอดีตสมาชิกของคณะกรรมการวินัยคงต้านไม่ไหวเพราะนิสัยใจร้อนของอาโกะด้วยและพวกเรืออาจจะเสียหายมากขึ้นเพราะมีชาเล่เข้ามาเกี่ยวอีกด้วย ซึ่งอาโกะก็แย้งว่าเธอวิเคราะห์ความสามารถทั้งหมดแล้วแต่ก่อนที่เธอจะบอกถึงข้อมูลซึ่งฮินะได้บอกว่าอยู่ๆข่าวของโฮชิโนะก็หายไป และโรงเรียนอย่างอาบิดอสเนี่ยก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กหน่วยข่าวกรองเลยคิดว่าคงไม่มีภัยคุกคามอะไรแล้ว ซึ่งฮินะยังบอกอีกว่าถ้าอยากรู้รายละเอียดก็ลองไปค้นเอกสารเก่าๆดูแล้วกัน และก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ภาพของโฮชิโนะเมื่อตอนอยู่ปีหนึ่ง ซึ่งฮินะก็สงสัยว่าทำไมโฮชิโนะยังไม่ออกจากอาบิดอส แต่คนอย่างผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมโฮชิโนะจากที่ดุๆกลายเป็นแบบนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ ก่อนที่จะตัดที่ปัจจุบันเอ่อผมขอข้ามเรื่องประธานไคเซอร์กับเรื่องของเจ้าหนี้นู่นนั่นนี่นะครับผมขอข้ามไปเลยผมเอาสาระแล้วกัน ซึ่งสงสัยใช่ไหมว่าทำไมพวกกรรมการไคเซอร์ถึงมาที่นี่ หรือทำไมกรรมการไคเซอร์ถึงได้ซื้อที่ดินของอาบิดอสกรรมการไคเซอร์ได้บอกความจริงว่าพวกเขากำลังหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ใต้ดินของอาบิดอส แน่นอนว่ามันดูฟังเป็นเรื่องโกหกชัดๆเลย รถถังหลายร้อยคันทหารฝีมือดีหลายร้อยคนกระสุนกระดินปืนอีกหลายร้อยตัน คิดว่าพวกไคเซอร์เตรียมอะไรมากมายขนาดนี้ไว้สำหรับเพื่อโรงเรียนที่เหลือกันอยู่ห้าคนมันไม่ใช่เรื่องหรอก ซึ่งทั้งหมดก็ไว้ป้องกันพวกที่เข้ามาบุกรุกการตามหาสมบัติไม่ได้เอาไว้ใช้กับพวกอาบิดอส แถมยังบอกอีกว่าถ้าจะสู้กับพวกอาบิดอสแค่สิ่งนี้ก็เพียงพอแล้วซึ่งสิ่งที่กรรมการไคเซอร์ทำก็คือทำการลดเครดิตของอาบิดอสและเพิ่มดอกเบี้ยเป็นจำนวนมหาศาลซึ่งมหาศาลที่ผมว่าก็คือ สามพันเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้ยอดของเดือนหน้ากลายเป็น เก้าสิบเอ็ดล้านสามแสน และก็ต้องชำระคืนให้ครบกำหนดด้วย มาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะหมั่นไส้กรรมการไคเซอร์นะครับผมบอกเลยว่ารอดูเลย หลังจากได้เถียงกันไปกันมาโฮชิโนะก็บอกว่ากลับกันเถอะ ซึ่งเซริกะและทุกคนตกใจแต่ให้เห็นแค่เซริกะโฮชิโนะบอกว่าอย่าสู้รบอะไรแบบนี้อีกเลยมีแค่เสียกับเสียเท่านั้นแหละ ซึ่งแน่นอนว่าโฮชิโนะสั่งทุกคนก็ต้องทำจำใจกลับไป ตอนนี้เราอยู่ในการย้อนอดีตของโฮชิโนะ ซึ่งมีคนคนหนึ่งได้พูดกับโฮชิโนะว่าโปสเตอร์เทศกาลทะเลทราย Abydos ในตำนานนี่มันของหายากมาก ตอนนั้นโอเอซิสมีขนาดใหญ่เท่ากับทะเลสาบ เธอจะให้สิ่งนี้ไปเป็นที่ระลึกกับโฮชิโนะ และยังได้บอกอีกว่ามันเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นแล้วก็ผู้คนจะแห่แหนกันมาเที่ยวที่นี่ แต่โฮชิโนะได้บอกว่าไม่มีปาฏิหาริย์อยู่ที่นี่หรอกรุ่นพี่ ไม่มีอะไรแบบนั้นอยู่จริงบนโลก ซึ่งสรรพนามแบบนี้ผมว่าโฮชิโนะอยู่ปีหนึ่งแน่นอน โฮชิโนะได้บอกอีกว่าผู้คนจะแห่มาที่ทะเลทรายกันทำไม เลิกพูดไร้สาระได้แล้ว ก่อนที่รุ่นพี่คนนั้นจะเข้าใจ แล้วก็ขอโทษโฮชิโนะเพราะเธองั้นโง่เอง โฮชิโนะได้พูดตอบกลับอีกว่าเอาแต่รอปาฏิหาริย์รอโชครอดวง รุ่นพี่คือประธานสภานักเรียนของ Abydos ช่วยตระหนักถึงน้ำหนักของความรับผิดชอบไปด้วย และโฮชิโนะก็ฉีกโปสเตอร์ทิ้ง ในส่วนของซีนนี้ผมขอสรุปนะฮะ เพราะว่ายังไม่สำคัญเลยมาก ก็คือพวกเขาสงสัยว่าไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นจะไปขุดหาอะไรกัน ซึ่งชิโรโกะก็เลยอาสาว่าจะไปดูที่โรงงาน พี เอ็ม ซี เตรียมตัวลับลอบเข้าไปอย่างรัดกุม ซึ่งเป้าหมายของเธอก็คือไปรู้มาให้ได้ว่าพวกนั้นกำลังหาอะไร ซึ่งซิลิกะก็เอาด้วยนะ แต่ว่าอายาเนะไม่เห็นด้วย ซึ่งมันทะเลาะกันแบบว่าจนโฮชิโนะต้องห้ามว่าหัวร้อนจนไอน้ำขึ้นหัวกันหมดแล้ว แล้วก็บอกให้ทุกคนแยกย้ายกลับไปพักผ่อนแล้วมาเจอกันพรุ่งนี้ และตัวเซนเซเองก็เห็นด้วยหลังจากที่ไม่มีบทมาอย่างยาวนาน ใช่ปะมันไม่มีบทใช่ปะ <laughs> หลังจากที่สมาชิกทุกคนนั้นได้กลับบ้านไปจนเหลือโฮชิโนะกับชิโรโกะ ซึ่งชิโรโกะก็ยังไม่เคลียร์กับโฮชิโนะนะฮะก็เลยจะขอคุย ซึ่งไม่ได้มีแค่ชิโรโกะที่อยากจะคุยกับโฮชิโนะหรอกเซนเซก็อยากคุยด้วยจะทำอะไรกับเด็กอะ ซึ่งโฮชิโนะก็พยายามจะปฏิเสธและบอกว่าวันนี้เจอเรื่องมามากเกินพอเธอก็เหนื่อยแล้วไว้คุยกันพรุ่งนี้ และเธอก็ดูแล้วว่าจะมีเรื่องอะไรต้องคุย ซึ่งชิโรโกะก็ไม่ขัดแล้วบอกว่าพรุ่งนี้ก็ได้ ก่อนที่จะบอกกับเซนเซ และแน่นอนนี่เป็นการส่งซิก แต่ก็โดนโฮชิโนะแซวไปหนึ่งทีว่าครูกับชิโรโกะเนี่ยสนิทสนมกันได้ขนาดนี้ เป็นผู้ใหญ่ที่ถูกดูแคลนไม่ได้เลยเดินตาเธอเหงาไปเลย หลังจากที่โดนโฮชิโนะแซวไปก็จะเดินเข้าไปกดเอ้ยไม่ใช่นะไปบอกว่าช่วยพูดออกมาตรงๆเถอะโฮชิโนะซึ่งแน่นอนโฮชิโนะยังไม่รู้ร้อนรู้หนาวจนกระทั่งเซนเซได้ยื่นหนังสือลาออกของโฮชิโนะออกไป จนสุดท้ายโฮชิโนะก็ต้องยอมในที่สุด แน่นอน ถ้าเกิดไม่ยอมก็คงต้องลงไม้ลงมือเอ้ยล้อเล่นนะครับโฮชิโนะได้ทำการบอกว่าออกไปคุยข้างนอกกันดีกว่าไหม ซึ่งเซนเซก็ไม่ปฏิเสธ มึงนี่มันภัยสังคมจริงๆ ก่อนที่ทั้งสองจะเดินออกมาแล้วโฮชิโนะก็ได้บอกว่าเธอได้รับข้อเสนอจากพวกคนแปลกๆมาสองปีแล้ว ซึ่งข้อเสนอนั้นก็คือให้ไปทำงานร่วมกับพวกไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นพวกนั้นยื่นข้อเสนอให้ตั้งแต่เธอเข้าที่ Abydos ยื่นข้อเสนอแบบนี้ตั้งหลายครั้งและล่าสุดก็ยังมีมาอีก ย้อนกลับไปที่โฮชิโนะตอนที่ไปพบกับสูทดำ ซึ่งข้อเสนอของสูทดำนั่นก็คือ หากลาออกจากโรงเรียน Abydos แล้วมาในสังกัดธุรกิจที่เขาดูแลอยู่ เขาจะตัดหนี้ของ Abydos ให้ลงครึ่งหนึ่ง พร้อมกับถามคำตอบของโฮชิโนะว่าตกลงหรือไม่ ถ้าตกลงก็ให้เซ็นชื่อตรงนั้น ซึ่งโฮชิโนะก็ยังยืนยันคำตอบเดิมนั่นก็คือ เธอขอปฏิเสธ ซึ่งเธอยังบอกกับเซนเซอีกว่าคิดเหมือนกันใช่ไหมว่ามันเวอร์เกินไป ตอนนั้นเธอปฏิเสธเพราะคิดว่าถ้าเธอหายไปโรงเรียนก็คงหายไปด้วย และเธอคิดว่าคนคนนั้นกำลังรวบรวมบุคลากรที่เป็นประโยชน์กับ พี เอ็ม ซี ซึ่งเซนเซก็ถามไปว่าคนนั้นน่ะคือใคร โฮชิโนะตอบไปว่าเธอเองก็ไม่รู้ แต่เธอเรียกเขาได้แค่ว่าสูทดำ ซึ่งเธอยิ่งคิดยิ่งขนลุก เพราะเธอไม่เคยเห็นใครที่น่าหวาดกลัวที่สุดในคิวทอสมาก่อน อีกทั้งยังดูเคลือบแคลงเอาก็จริง แต่ก็ไม่น่าก่อปัญหาอะไรขึ้นมา แต่มีสิ่งหนึ่งที่โฮชิโนะแน่ใจอยู่แน่คือ ผู้อำนวยการของไคเซอร์ก็เกรงกลัวเขาคนนั้นอยู่ ก่อนที่เซนเซได้ถามถึงหนังสือลาออก ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่โฮชิโนะคิดไว้ มันก็แค่ร่องรอยของความลังเล และเธอยังบอกว่า ทีนี้เอกสารนี้ควรไปอยู่ในถังขยะ และเธอก็ฉีกมันทิ้ง โฮชิโนะยังยอมรับอีกว่าเธอไม่อาจจะปกปิดเรื่องนี้ให้กับเด็กๆของเธอได้ ซึ่งพรุ่งนี้เธอจะบอกกับทุกคนเอง ถึงจะฟังแล้วไม่สบายใจ แต่ก็คงดีกว่า คงมีความลับกับพวกเขา แต่จริงๆคือตอนนี้เธอคิดวิธีอื่นไม่ออกเลย ซึ่งเซนเซก็ได้ให้กำลังใจบอกว่ามันต้องมีวิธีอยู่ ซึ่งโฮชิโนะก็นิ่งไปสักพัก แล้วก็บอกว่าเช่นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นแบบนี้น่ะเหรอ ก่อนที่เธอได้เงียบไปสักพัก แล้วบอกกับเซนเซว่าถือว่าจบเรื่องกันแค่นี้ และบอกลาเซนเซให้เจอกันวันพรุ่งนี้ แต่เดี๋ยวก่อนบทเซนเซมันหายไปนานเกินไปแล้ว เพราะฉะนั้นเรียกโฮชิโนะกลับมา หลังจากที่เรียกโฮชิโนะเสร็จเซนเซก็ได้บอกโฮชิโนะว่าผู้ใหญ่อย่างเขาจะหาวิธีช่วยเธอเองมันต้องมีทางออก ซึ่งโฮชิโนะก็อึ้งไปสักพักก่อนที่จะบอกว่าเธอมันดูหมดหวังขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เมื่อเธอได้ฟังแผนของเซนเซ เธอได้เดินเข้ามาหาเซนเซพร้อมกับพูดว่าขอบคุณนะเซนเซ ในเช้าวันต่อมาไอเนะได้เข้ามาที่ห้องคณะกรรมการแผนงาน ซึ่งเหมือนเธอจะมาคนแรกซะด้วย ก่อนที่ไอเนะจะเหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่าง ก่อนที่เธอนั้นจะกรีดออกมา เอ่อ ไม่ใช่มีคนตายหรอกครับ แต่สิ่งที่เธอเห็น นั่นก็คือหนังสือลาออกของโฮชิโนะและจดหมาย ซึ่งเนื้อหาในกระดาษโฮชิโนะได้เขียนถึงคณะกรรมการแผนงานของอาบิดอส ก่อนที่เธอจะขอโทษทุกคนที่บอกลาด้วยจดหมายแบบนี้ แต่เธอคนนี้ก็คงชอบอะไรที่ล้าสมัยแบบนี้นั่นแหละ เธอมีบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกกับทุกคน เธอได้บอกว่ามีคนคนหนึ่งชวนไปทำงานด้วยมานานแล้ว ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าหากโฮชิโนะไปทำงานให้กับพวกไคเซอร์ ก็จะช่วยใช้หนี้กับอาบิดอสได้ เรื่องมันเป็นแค่นี้แหละ แต่ยังทิ้งความตลกนิดหนึ่งว่าเป็นเงื่อนไขที่เข้าท่า อีกอย่างหนึ่งเขาพวกนั้นก็ยอมรับด้วยความสามารถของเธอด้วย เธอช่วยจ่ายหนี้ให้เอง ไม่ว่าจะไปทั้งหมด แต่ก็อย่างน้อยก็ช่วยทุกคนไม่ให้ลำบากมากกว่านี้ ถึงครั้งหนึ่งเธอจะเคยพูดจาอวดดีในตลาดมืด แต่ก็ขอโทษที่รักษาคำพูดนี้ไม่ได้ ก่อนที่จะตัดไปที่โฮชิโนะที่กำลังเซ็นเอกสารลาออกอย่างเป็นทางการ พร้อมกับถามสูทดำไปว่าใช้ได้แล้วใช่ไหม ซึ่งแน่นอนว่าถูกต้องกำลังตรวจสอบลายเซ็นในหนังสือสัญญา เสร็จในฐานะนักเรียนของโฮชิโนะก็ถูกโอนให้พวกเขาแล้ว และสิ่งนี้จะช่วยชดใช้หนี้ที่โรงเรียนอบิดอสก่อไว้เอง ซึ่งคณะกรรมการแผนงานอยู่รอดเพราะสิ่งนี้ ถึงแม้เธอต้องออกจากโรงเรียนอบิดอสและคิวาทอสแต่ก็ไม่เป็นไร จะถือโทษเธอไปเลยก็ได้นะ แต่ช่วยเข้าใจด้วยว่าทุกอย่างเป็นหน้าที่ของเธอที่ต้องรับผิดชอบ เพราะเธอก็คือสภานักเรียนชุดสุดท้ายของ Abydos และตอนนี้เราคงต้องจากกันตรงนี้แล้วล่ะ อ๋อยังไม่หมดหรอกครับ โฮชิโนะเขียนถึงเซนเซอีกว่าถึงเซนเซ จริงๆแล้วเธอก็ไม่ค่อยชอบผู้ใหญ่มากๆแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อถืออะไรมากด้วย ตอนที่เธอเห็นชิโรโกะแบกเซนเซมาเธอก็คิดว่ามีผู้ใหญ่อะไรแบบนี้อยู่ด้วยเหรอแต่ก็นะมันห้ามไม่ได้แล้ว การที่เธอได้พบกับเซนเซเป็นครั้งสุดท้ายก็คงไม่อยากจะพูดอะไรเลี่ยนๆจะดีกว่าไหม เซนเซ ถึงนี่จะน่าละอายแต่เธอก็ขอร้องเดิมทีชิโรโกะเป็นเด็กดีถ้าไม่คอยสนับสนุนก็อาจจะเตลิดไปไหนก็ได้ ช่วยฝากดูแลชิโรโกะไม่ให้ไปในทางที่ผิดด้วย เธอได้ขอร้องเรื่องนี้ให้กับเซนเซในจดหมายก่อนที่ภาพจะตัดไป ที่โฮชิโนะกำลังจะขึ้นรถ เธอได้ถามว่าเราจะไปไหนกัน ส่วนทหารรับจ้างก็ได้บอกว่าทะเลทรายของ Abydos ซึ่งนั่นก็หมายความว่าโฮชิโนะไม่ได้หลับตั้งแต่แรก เธอเห็นตลอดนะครับ อีกอย่างนึงคือโฮชิโนะก็เป็นห่วงเป็นใยชิโรโกะกับทุกคนด้วยโฮชิโนะยังฝากอีกว่าช่วยรักษาโรงเรียนของเราไว้ให้กับทุกคน ถึงมันจะเต็มไปด้วยทรายแต่ก็เป็นสถานที่ที่มีค่าสำหรับเธอและหากว่าวันไหนต้องพบกับศัตรูอย่างเธอเข้าแล้วก็ ในตอนนั้นช่วยทำลายฮาโลของเธอด้วย ฝากด้วยนะ ประโยคสุดท้ายที่ผมช็อกนะเอ่อช่วยทำลายฮาโลเนี่ยมันก็เหมือนการฆ่าเธอดีๆนี่เอง ซึ่งนั่นทำให้เซกะถึงกับสติหลุดที่ไม่เชิงว่าร้องไห้หรือว่าจะโวยวายหรือทั้งสองอย่าง โดยบอกว่ามาพูดให้ตัวเองดูดีทำไมไหนว่าช่วงที่รีบร้อนให้ใส่ไม่ยั้ง แล้วเธอคิดว่าเธอจะยอมรับอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอส่วนชิโรโกะที่ได้ถามว่าโฮชิโนะไปไหนเราต้องไปช่วยเท่านั้น และต่อให้เธอไปคนเดียวก็ได้เพราะเธอเองก็ทำให้คณะกรรมการลำบากมาเยอะแล้ว ก่อนที่นี้จะห้ามทุกคนไว้เพราะตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาทะเลาะก่อนที่เสียงระเบิดจะตามมาด้วย ซึ่งผมว่าฝีมือก็ไม่น่าจะต้องเดานะฮะเป็นพวกทหาร พี เอ็ม ซี ของพวกไคเซอร์ซึ่งเข้ามาบุกเมือง Abydos เนื่องจากว่าสภานักเรียนคนสุดท้ายของ Abydos อย่างโฮชิโนะได้ออกไปแล้ว ที่นี่ก็คงไม่ใช่ Abydos อีกต่อไป ตอนนี้ก็แค่เหลือให้ไคเซอร์อย่างเราควบคุมกิจการใน Abydos และยึดโรงเรียน Abydos ซะเลย ซึ่งตอนนี้กองกำลัง พี เอ็ม ซี หลายร้อยนายกำลังมาที่โรงเรียน Abydos ซึ่งทุกคนก็สงสัยว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ แต่โนโนมิก็บอกว่าเราต้องขวางไว้ถึงไม่รู้ว่ามาด้วยเหตุผลอะไรแต่จะปล่อยให้โรงเรียนถูกยึดไปไม่ได้ ซึ่งชิโรโกะก็เห็นด้วยเราไม่มีเวลามาคิดแล้วต้องออกไปเผชิญหน้าแต่อายาเนะได้บอกว่ากองกำลังอาจจะมีเยอะก็จริงมากันเยอะขนาดนี้เราก็คงต้านไม่ไหว แต่พวกนั้นยังโจมตีในเมืองอย่างไม่ปราณีต้องอพยพชาวเมืองก่อน ซึ่งตอนนี้ในหัวอายาเนะก็ได้สงสัยว่าทำไมถึงยกพวกมาขนาดนี้ และทำไมถึงถึงได้กระทันหันขนาดนี้ หลังจากที่สู้กันไปสักพักอายาเนะก็สามารถพบตำแหน่งของผู้อำนวยการไคเซอร์ได้แล้ว เมื่อเจอตัวโนโนมิก็ถามตรงๆไปเลยว่านี่มันเรื่องอะไรกันมาโจมตีเมืองของเราได้ยังไงถึงคุณจะเป็นเจ้าของที่ดินแต่ก็ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ และอีกอย่างโรงเรียนยังเป็นของ Abydos นี่มันละเมิดกฎหมายชัดเจนแอนนี้จะไปร้องเรียนการกระทำผิดกฎหมายนี้ต่อองค์การนักเรียน ส่วนชิโรโกะก็ถามหาถึงโฮชิโนะว่าอยู่ไหนหลอกกันสินะว่าทาบทามตัวไปทำงาน แต่ก็โดนตอบกลับมาว่าจะไปร้องเรียนกับองค์การนักเรียนพูดอะไรน่าตลกดีมากพวกเธอก็เคยไปร้องทุกข์กับองค์การนักเรียนอยู่หลายครั้งนี่พวกนั้นช่วยอะไรเธอบ้างล่ะ หรือว่าพวกเธอเคยได้รับความช่วยเหลือจากโรงเรียนอื่นบ้างไหมล่ะ ก็ไม่เคยนะ พวกเธออยู่อย่างโดดเดี่ยวมาตลอด เมื่อสิ้นประโยคนั้นทำให้นักเรียน Abydos ทุกคนถึงกับเงียบ ผมว่าคงไม่ได้เงียบเพราะทึ่ง ผมว่าเงียบเพราะว่า แล้วเซนเซกูล่ะ ล้อเล่นครับ โฮชิโนะสภานักเรียนคนสุดท้ายของ Abydos ได้ลาออกจากโรงเรียนนี้ไปแล้ว เท่ากับว่าไม่มีสภานักเรียน Abydos อีกต่อไป ตอนนี้พวกเธอคงไม่มีความหมายอะไรแล้ว ตอนนี้ Abydos ไม่มีทั้งชมรม สภานักเรียน และยังไม่มีสิทธิ์ในเขตปกครองของตัวเอง จึงถูกประเมินว่าเป็นเอกเทศ ไม่มีฐานะในโรงเรียนเมืองการศึกษา จึงทำให้เซริกะพูดว่าเพอร์เจอร์ยึดเมืองละหลอน ถึงจะไม่มีสภานักเรียนแต่ยังมีคณะกรรมการแผนงาน ก่อนที่โดนไอเน่ห้ามไว้ว่า คณะกรรมการแผนงานไม่ใช่ชมรมที่ได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการ ซึ่งเซริกะถึงไม่รู้ถึงเรื่องนี้ ไอเน่เลยเล่าให้ฟังว่าพอตอนที่ก่อตั้งขึ้นมาสภานักเรียนก็ไม่มีอยู่แล้ว ซึ่งโฮชิโนะก็เห็นเหตุการณ์เหล่านั้น ซึ่งก็เลยสงสัยว่านี่มันไม่เหมือนที่สัญญาไว้ทำไมถึงโจมตี Abydos ซึ่งสูทดำก็บอกว่าไม่ เขาก็ตามตามสัญญาให้ครบแล้ว ผมยกเลิกหนี้ให้เรียบร้อยตามจำนวนที่สัญญาไว้ แต่ว่าเมื่อคุณลาออกก็น่าเสียดายที่สภานักเรียนอย่างเป็นทางการของเรียน Abydos ก็จะไม่เหลือไปโดยปริยาย และคิดว่าทำไมพวกเราถึงต้องมาสนับสนุนการฉ้อโกงอสังหาริมทรัพย์ของธุรกิจแบบนั้นด้วย ถึงแย่งที่ดินของเขตปกครองตัวเองในคิวทอสมาได้ ก็แค่เพิ่มเขตปลอดภัยอย่างตลาดมืดอีกแห่งหนึ่ง มันก็มีแบบนั้นอยู่มากมายแล้วในคิวทอส แต่ว่าหากมีโรงเรียนใหม่ที่เป็นเจ้าของธุรกิจถือกำเนิดขึ้นใน Abydos ล่ะ ถ้าเกิดเรื่องแบบนั้นจริงๆ จะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในคิวทอส และเขายังบอกอีกว่า นี่เป็นเพียงความสนุกสนานเท่านั้น และเป้าหมายตั้งแต่แรกของพวกเขา ก็คือโฮชิโนะ การให้เธอเขียนหนังสือสัญญาและโอนสิทธิ์ทั้งหมดของคุณออกมา ที่ผมร่วมมือไคเซอร์ เป็นแค่ผลประโยชน์ร่วมกันเท่านั้น ถ้าทำให้เข้าใจผิดก็ขอโทษด้วยละกัน แต่เขาไม่เคยบอกว่าสัญญาเป็นของไคเซอร์ แต่ตัวนักเรียนระดับสูงสุดของคิวทอสอย่างโฮชิโนะมาในมือทั้งที เขาคงไม่คิดทำให้เสียของ เพราะเขาจะศึกษาวิเคราะห์และทำความเข้าใจโฮชิโนะหรือง่ายๆทดลอง และต้องเป็นการทดลองที่สนุกจนพวกเขาต้องจับตาดูแน่ๆ เพราะฉะนั้นอย่าได้เสียใจอะไรไปเลย ก่อนที่ภาพ แห่งความเจ็บปวดจะฉายให้เราเห็น ใช่แล้วครับโฮชิโนะถูกจับมัดที่เสาที่หนึ่งที่แห่งหนึ่งใน Abydos โฮชิโนะได้พูดกับตัวเองไว้ว่ามันคงเป็นแบบนี้สินะ เพราะเธอ ถูกผู้ใหญ่หลอกมาตลอด จนมาถึงตอนนี้เธอก็ยังถูกหลอกต่อไป เธอขอโทษทุกคน เป็นเพราะเธอเองที่ทำทุกอย่างมันพัง ทั้งชิโรโกะ โนโนมิ ซาเดกะ อายาเนะ และรุ่นพี่ยูเมะ ตอนนี้โฮชิโนะทำได้แค่ สำนึกผิดอยู่ในหัวของตัวเอง อยู่ในที่ที่หนึ่งของ Abydos ที่ไม่ต่างกันนรก แต่โฮชิโนะลืมพูดถึงใครหรือเปล่า เซนเซ นั่นเป็นการใบ้ว่า เพราะอย่าลืมนะครับ ว่าเซนเซวางแผนอะไรไว้ ตัดกลับไปที่ปัจจุบัน ทุกความพยายามที่พวกเธอทำมามันกลายเป็นความสูญเปล่า หลังจากที่พวกเธอได้รู้ความจริงทั้งหมด แถมยังถูกกรรมการไคเซอร์ข้ามอะไรหลายๆอย่าง ที่กลายเป็นตาบาปของพวกเธอไปจนได้ ส่วนชิโรโกะคงจะไม่ทนอีกต่อไปจนสั่งให้โต้ตอบแต่ยังไงซะไอเนะก็เลยถามว่า สู้ไปแล้วจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ตอนนี้กองกำลังจำนวนมากบุกมาทางนี้ สมมติว่าสู้ชนะขึ้นมาหลังจากนั้นมันจะต้องเป็นยังไง ถ้าไม่มีโรงเรียน ก็ไม่มีความหมายต้องสู้ ถึงได้โรงเรียนกลับมาก็ต้องใช้หนี้ ที่ดินที่ถูกขายไปก็ไม่กลับมาแล้วโฮชิโนะก็ไม่อยู่สภานักเรียนก็ไม่มี แล้วชมรมที่ไม่ผ่านการรับรองอย่างพวกเธอ ซึ่งตอนนี้ไอเนะได้สับสนไปหมดแล้วว่าทำไมต้องเป็นพวกเรามาตลอด ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นไอเนะท้อใจถึงได้ขนาดนี้ หรือนี่คงเป็นศึกสุดท้าย ของ Abydos หรือเปล่า หลังจากที่เสียงระเบิดเกิดขึ้น นี่คงไม่ใช่ระเบิดจากพวกทหารรับจ้างอย่างแน่นอน แน่นอนว่าทหารทั้งหมดได้รายงานว่าเกิดระเบิดขนาดใหญ่ทางทิศเหนือ ส่วนผู้โดนลูกหลงก็คือพวกทหาร พี เอ็ม ซี ที่ถูกระเบิดจนปลิวหายไปนั่นทำให้ประธานไคเซอร์ถึงกับตกใจก่อนที่จะมีระเบิดอีกลูกนึงมาพร้อมกับการรายงานของทหารที่โดนระเบิด ซี โฟร์ ขนาดใหญ่เข้าเต็มๆซึ่งนั่นสร้างความสงสัยกับกรรมการไคเซอร์ว่าที่นี่น่าจะไม่มีใครนอกจากพวกเด็ก Abydos พร้อมกับการปรากฏตัวของเงาที่เราคุ้นเคยกันดี พร้อมกับการพูดวลีว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน โดดเดี่ยวบนเส้นทางความโหดร้ายและปราศจากความเห็นอกเห็นใจ ก่อนที่อารุจะถามว่ามันใช่คติของกองกำลังหน้ากากมุสกิหรือเปล่า มองเป้าหมายไม่เห็นหาทางออกไม่ได้แถมยังล้มเหลวในงานที่ทำแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่เป็นที่ยอมรับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าก็มีข้อความทุกข์กับความยากลำบากแล้วมันเกี่ยวอะไรกันได้ล่ะ นี่แหละแสงแห่งความหวังของเรา เพื่อนๆต้องตกในวิกฤตเพราะถูกมัดจากคนไม่ดีแบบนี้เราจะเอาตาดูเหมือนคนโง่หรือไงเรื่องนี้มันน่าสมเพชชะมัดเลย ก่อนที่อารุจะพูดเวอร์ไปกว่านี้มุซุกิก็ได้ห้ามไว้ว่าพอเหอะเด็กแว่นคนนี้คงผ่านอะไรมาเยอะ ซึ่งมุซุกิก็จำได้ว่าเซนเซเคยบอกไว้ว่าการทำให้น้องแว่นน่ารักอย่างอายาเนะเนี่ยร้องไห้มันเป็นบาปมากเพราะฉะนั้น จะทำให้บาปนั้นได้รับการชดใช้แน่นอนว่าฝีมือระเบิดเนี่ยเป็นฝีมือของฮารุกะแน่นอนเพราะเธอยังมีระเบิดเหลืออีกเยอะเลย ก็ที่คายโยโกะถอนใจและบอกว่าก็แค่จะแวะมากินราเมงแต่ได้มาเจอเรื่องแบบนี้ ตอนนี้เธอได้ทำการขัดขวางการเพิ่มกองกำลังไว้เรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ก็ทำให้ตัวหัวหน้าอ่อนแอและยุติการสั่งการถ้าไม่มีการสั่งการกองกำลังก็จะหยุดการโจมตี นี่คงเป็นกลยุทธ์ที่เราใช้กับคณะกรรมการวินัย ก่อนที่อารุจะสั่งให้ฮารุกะกดระเบิดซะและก็เป็นที่แน่นอนว่า ก็คงไม่มีเหตุผลต้องเป็นศัตรูกันแหละเนาะ ซึ่งระเบิดของที่ฮารุกะกดเนี่ยมันมีเยอะมากจนระเบิดแทบจะชิบหายทั้งเมืองไปหมดแล้วเนี่ยแค่นี้ก็ชิบหายไม่พออีกเหรอแต่ถามว่าอารุมาเพราะอะไรเหรอแน่นอนเซนเซโตะเอ้ยไม่ใช่นะขอความช่วยเหลือแต่ว่ายังไงก็ตามก็ได้เวลาใส่นัว หลังจากที่กรรมการไคเซอร์ได้เห็นหน่วยรับจ้างสารพัดย้ายฝั่งไปถึงได้พูดว่าเป็นสุนัขที่เลี้ยงไว้แท้ๆถึงได้กล้าดียังไงถึงได้หักหลัง อารุได้ตอบไปว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกันด้วยเธออยากจะจับมือกับเซนเซมากกว่าพวกแกอีก ซึ่งนั่นจะตามมาด้วยเสียงหัวเราะมุซุกิที่พูดว่านี่แหละไวรัสตัวจริงต้องหักหลังผู้ว่าจ้างการกระทำของหน่วยรับจ้างสารพัดทำให้พวกคณะกรรมการอย่าง Abydos นั้นมีไฟในการสู้กันอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้เป้าหมายพวกเธอไม่ใช่การอนุมัติชมรมอะไรอีกต่อไป และไม่จำเป็นต้องคิดถึงเรื่องนั้นอีกต่อไปเพราะตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการช่วยโฮชิโนะกลับมากรรมการไคเซอร์ได้ถามไปว่าถึงต่อต้านไปจะได้อะไรกลับมา ก่อนที่เซนเซได้พูดบทโคตรของพระเอกและได้พูดว่าพวกแกจับตัวนักเรียนคนสำคัญของฉันไปคงต้องขอตัวโฮชิโนะจังกลับคืนมาแล้วล่ะเป็นไงโคตรหล่อแต่กรรมการไคเซอร์ได้บอกว่าอย่ามาตลกพวกแกมีสิทธิ์อะไรแบบนี้ด้วยเหรอ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องขอสิทธิ์มันไร้สาระเรื่องนี้ก็คงต้องประเคนลูกปืนกันคงจะเข้าใจ และทุกคนก็ทำการเข้าแถวหน้ากระดานเรียงดึงอย่างเท่ๆพร้อมในการใส่โนครั้งยิ่งใหญ่ หลังจากที่กรรมการไคเซอร์นั้นโดนลูบคมด้วยพลังแห่งมิตรภาพเลยได้รับแผลมาหนึ่ง อี เอ แล้วก็กำลังจะหนีไปตาม step แน่นอนก่อนจะไปต้องพูดประโยชน์ตัวร้ายว่าพวกแกต้องชดใช้อย่างสาสม หลังจากนี้ศัตรูได้ทำการถอนกำลังไปหมดแล้วซึ่งหลังจากที่จบแล้วเซนเซก็ได้บอกให้ทุกคนว่าเรากลับกันก่อนดีกว่าไหม ซึ่งไอได้เห็นด้วยเพราะการต่อสู้ที่รออยู่ข้างหน้าจะต้องยิ่งใหญ่และยากลำบากมากกว่านี้ เราต้องกลับไปคิดหาวิธีช่วยโฮชิโนะกลับมาให้ได้ ก่อนที่ภาพจะตัดไปที่เซนเซ ในที่ที่หนึ่งของคิวาทอสเซนเซได้ยืนอยู่หน้าตึกจุดหนึ่งแล้วเขาก็เดินเข้าไป ซึ่งตอนนี้เซนเซได้เข้ามาหาสูทดำที่ตอนนี้เขาก็รอคุณอยู่ และเขาอยากจะคุยกับคุณแบบตัวเป็นๆมานานแล้ว และการตกลงของเซนเซกับสูทดำจะเป็นอะไรแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับโฮชิโนะหลังจากนี้ก็คงต้องพูดว่า ตัดจบเป็นละครไทย ก็จบไปแล้วสำหรับบัวไคสตอรี่ตอนที่สามส่วนที่สองนะครับ ก็เป็น part ที่ครบรสครบอารมณ์ที่สุดที่ผมเคยทำมานะครับบอกได้คำเดียวว่าตอนพากไปเขียนไปเนี่ย ผมปรับอารมณ์ไม่ทันนะครับคือจากเศร้าๆนี่คือแบบมีความหวังกันในทันที แต่ก็เป็นบทที่ค่อนข้างจะ เพิ่มปมขึ้นเรื่อยๆนะครับอ๋อเรามาอธิบายเรื่องฮาโลกันดีกว่าหลังจากที่ฮุนชิโนะบอกว่าถ้าหากต้องเจอกับเธอ ช่วยทำลายฮาโลของเธอด้วยซึ่งฮาโลทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็คือวงแหวนหลายสัญลักษณ์หลายรูปแบบที่อยู่บนหัวของนักเรียนแต่ละคนในคิวทอสนะครับซึ่งฮาโลเนี่ยสามารถหายไปด้วยนะครับถ้านักเรียนคนนั้นเนี่ยทำการหลับอยู่ ถ้าใครดู พี วี ก็จะรู้ว่าเอ่อตอนที่ชิโรโกะตื่นเนี่ยฮาโลก็จะตื่นพร้อมๆกับเธอด้วยนะฮะผมก็เลยคิดด้วยว่าถ้าเกิดฮาโลมันหายไปตอนหลับได้ถ้าตอนตายก็คือหายแบบสมบูรณ์ ซึ่งสิ่งที่โฮชิโนะที่เขียนว่าช่วยฝากทำลายฮาโลของเธอซึ่งมันก็คือการที่ทำให้เธอตายอย่างสมบูรณ์นั่นแหละฮะก็คือตายแบบไม่ฟื้นกลับขึ้นมาเลยเพราะ gameplay ก็บอกไปว่าถ้าเกิดนักเรียนคนไหน เอช พี หมดเนี่ยก็จะถูกฮอมารับนั่นเองซึ่งผมก็สงสัยว่าทำไมมันไม่ลงไปนอนเลย แต่ส่วนนั้นก็ช่างมันนะครับมันเป็นระบบ gameplay มันอาจจะไม่ได้เชื่อมกับเนื้อเรื่องเลยมากแต่ก็เก็บไว้เป็นทฤษฎีความกาวเข้าไว้นะครับอย่างที่บอกบัวใครเนื้อเรื่องมันกาวอยู่แล้วนะครับมันแบบสูตรกาวแบบไม่น่าต้องสูตรแล้วว่ะต้องต้องเปลี่ยนเป็นกินกาวไปแล้วนะฮะเพราะเนื้อเรื่องตรงเนี้ยมันยังกาวไม่สุดมันยังมีกาวกว่านี้อีกนะฮะ ก็รอติดตามสำหรับตอนต่อไปนะครับตอนสุดท้ายของบทที่หนึ่งแล้ว ว้าว เรามาไกลได้มากถึงขนาดนี้แล้วเหรอ ก็ถ้าหากว่าคลิปเนี่ยผมมีอะไรผิดพลาดก็บอกผมไว้นะครับ ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีไม่บอกผมก็คิดว่าแบบไม่มีอะไรต้องติผมก็จะทำแบบเดิมต่อไป แต่มันผมรู้สึกว่าตัวเองทำผิดพลาดนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าตรงไหนมั่ง อาจจะมีแบบบางจุดที่ผมรู้ แต่บางจุดที่คุณอาจจะตังหงิดตังหงิด แต่ผมไม่ตังหงิดนะครับ ก็ช่วยบอกไว้นะครับ ผมจะได้ช่วยปรับแก้ สำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันในตอนสุดท้ายครับ